การขโมยของของเด็กวัยรุ่นเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วเราจะแก้ได้อย่างไร เกิดจากการขาดการอบรมเรื่องจริยธรรม หมายความว่าเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำผิด หรือว่าไม่ได้สนใจว่ามันมีผลกระทบอย่างไร ก็คือเขาเรียกว่าไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองหรือคุณครู หรือเขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่เราสอน หรืออาจจะเกิดจากการขาดแคลนนะคะ หมายความว่าเขาจนเขาไม่มีเงิน เขาก็เลยต้องขโมยด้วยความจำเป็น เนื่องจากว่าเขาหิว เนื่องจากเขาไม่มี เขาก็เลยมาขโมย อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง หรือว่าสาเหตุที่สำคัญก็คือต้องการแก้แค้น แก้แค้นใครคะ แก้แค้นพ่อแม่ แก้แค้นครู แก้แค้นอาจารย์ ทำไมเขาถึงทำสิ่งนี้คะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าทันทีที่เขาขโมย แล้วคนเหล่านี้เนี่ยพอเวลาขโมยเนี่ยเขาจะขโมยให้จับได้นะคะ คือขโมยแล้วไม่ได้ขโมย กลัวที่จะคนอื่นจะจับได้ไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าเป็นลักษณะที่เขาประชดแบบนี้เนี่ยเขาแก้แค้นพ่อแม่แบบนี้เขาจะใช้วิธีการขโมย แล้วทำให้จับได้ เมื่อทำให้จับได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้คุณครูหรืออาจารย์ หรือพ่อแม่เสียหน้าอายที่ลูกหลานของเขาทำลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าวิธีการขโมยแบบแก้แค้นนะคะ อันนี้เราก็เลยต้องมาต้องมาดูว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ งั้นถ้าเกิดว่าทันทีที่เราทราบแบบนี้แล้วเนี่ย เกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้วเรารู้เหตุนี้เขาก็เลยแนะนำว่าอย่าด่วนตำหนิเด็กก่อนนะคะ หรือลงโทษเด็กก่อน ให้เราฟังด้วยเหตุผลดูก่อนว่ามันเป็นอย่างไร ต้องถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ งั้นอย่าลืมนะคะ อย่างที่เราที่เราพูดพูดกันมาก็คือว่าผู้ปกครองต้องพูดน้อยๆ แล้วก็กระตุ้นให้เด็กพูดเยอะๆ แล้วเราจะได้รู้ว่าเด็กเขากำลังคิดอะไรอยู่ เขากำลังทำอะไรอยู่ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ งั้นสิ่งอันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือทันทีที่รู้ปุ๊บอย่าเริ่มในการที่จะตำหนิหรือลงโทษนะคะ ใช้วิธีการสอบถามก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วเมื่อหลังจากที่เราเราถามสมมติว่าในกรณีที่เด็กเขาไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นความผิด นะ ไม่รู้ว่าได้รับการลงโทษอย่างไร เราก็สามารถที่จะแนะนำเขาได้นะคะ ว่ามันมีความผิดแบบนี้ มันมีการมันเป็นการผิดกฎหมายนะ มีการผิดจริยธรรมทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนอย่างไรอย่างเงี้ย เราก็อธิบายเขาได้นะคะ แล้วก็บอกเขาว่าถ้าเกิดว่าลูกต้องการอะไรนะคะ ให้สามารถที่จะบอกพ่อแม่ได้ ต้องการอะไรต้องการของหรือสิ่งใดนะคะ ให้ให้ให้คุยกับพ่อแม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พ่อแม่ไม่มี เราก็ต้องคุยกับเขาโดยตรงว่าเราไม่มี แต่เราจะต้องใช้ความอดทนร่วมกัน ระหว่างพ่อแม่กับลูกนะคะ บอกเขาว่าเราจะร่วมมือกันในการที่จะทำให้ลูกได้สิ่งที่ลูกต้องการ นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเหมือนคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะบอกได้ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เขาต้องการที่ประชดประชัน หมายความว่าต้องการที่จะขโมย เพื่อแก้แค้นพ่อแม่ หรือผู้ใหญ่ให้เสียชื่อเสียง ก็ต้องหาสาเหตุว่าเพราะอะไร เขามีความรู้สึกเขาแค้นอะไรพ่อแม่แค้นอะไรครูมันเกิดอะไรขึ้นงั้นแทนที่ว่าเราจะไปสนใจเรื่องการการขโมยของเขาให้เรามาสนใจตรงต้นเหตุ ว่าที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรเขาขโมยเพราะเขาแก้แค้นเรื่องอะไรเราไม่ต้องไปถามว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงขโมยถ้าเรารู้ว่าเขาต้องการที่จะขโมยเพื่อแก้แค้นใช่ไหมคะแต่เราถามว่า เขารู้สึกอย่างไรกับเรา แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับเราเรื่องอะไรหรือเขาไม่รู้สึกโอเคกับคุณครูอย่างไรเราก็สามารถพูดแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาได้ก็เกิดอะไรขึ้นนะคะงั้นฟังเขาเยอะๆนะคะอย่าด่วนตัดสินใจอะไรก่อนเด็กบางคนเนี่ย ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยไม่ได้มีเหตุผลจากการที่ขโมยเพราะต้องการแก้แค้นไม่ได้มีเหตุผลว่าขโมยเพราะว่าตัวเองขาดแคลนหรือว่า ไม่มีมีเหตุผลว่าที่ขโมยไปเพราะตัวเองอยากได้ไม่ใช่แต่ คนแบบนี้ก็คือว่าขโมยทุกอย่างที่ขวางหน้าทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ขาดแคลนไม่ได้แก้แค้นแสดงว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีปัญหาทางด้านจิตเวชแล้วนะคะซึ่งมันเป็นชื่อโรคโรคหนึ่งเลยนะคะเขาเรียกว่าเคปโตมาเนียนะคะเป็นโรคที่ติดนิสัยขโมยโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่อยากขโมยเห็นแล้วอยากได้แค่นั้นเองนะคะ ก็คือการที่ลูกหยิบเงินของพ่อแม่ไป โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตงั้นถ้าเกิดมีปัญหาอย่างนี้ต้องรีบพาไปพบจิตแพทย์นะคะเพื่อไปเยียวยาแล้วก็ไปดูแลทางด้านจิตใจของเขาแล้วก็อาจจะต้องรักษาทางด้านการให้ยาบางทีเนี่ยเขาไม่ได้มีความตั้งใจแต่มันอาจจะการที่เขาขาดฮอร์โมนอะไรบางอย่างนะคะถ้าไม่รักษามันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเขาก็แก้ไม่หายวิธีการที่เราจะสอนลูกเรานะคะว่าอย่าให้ขโมยเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นก็คือมักจะเกิดจากในบ้านนะคะหมายความว่าในทันทีที่เขาหยิบของของพ่อแม่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือหยิบเงินในกระเป๋าจากพ่อแม่โดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะถ้าเรายิ่งยังนิ่งเฉยโดยที่ว่าไม่บอกเขาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมควรมันก็จะทำให้เขาติดนิสัยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ผิด เขาก็จะไปทำกับคนอื่นเขาก็จะไปหยิบของเพื่อนโดยที่ไม่ขออนุญาตนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าเราจะต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกก่อนนะคะทันทีที่เราจะไปหยิบของของลูกเราก็ต้องขออนุญาตลูกก่อนนะคะถ้าในกรณีที่เขา เป็นวัยรุ่นนี้เขาจะเริ่มมีเรื่องเป็นส่วนตัวของเขาแล้วนะคะพอเวลาเราจะไปเปิดกระเป๋าของลูกไปดูโทรศัพท์ลูกอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของลูกเราอย่าไปทำโดยเด็ดขาดโดยพลการนั้นในสัตว์ในการที่เราจะทำเนี่ยเราจะต้องขออนุญาตลูกทุกครั้งนะคะแม้กระทั่งว่าการที่เขาเป็นพี่น้องกันก็เหมือนกันเราต้องสอนว่าถ้าเกิดว่าลูกจะไปเอาของพี่ลูกต้องขออนุญาตพี่ก่อนหรือพี่จะไปเอาของน้องต้องขออนุญาตก่อนไม่ใช่ว่าทันทีที่น้องไปหยิบของพี่ แล้วเราก็ไปดุพี่ว่าเออ ให้น้องสิให้น้องสิให้น้องเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้สอนให้เด็กไม่รู้จักรักษาสิทธิของคนอื่นนะคะแล้วก็จะทำให้คนที่เป็นน้องเนี่ยเขาก็จะไม่รักษาสิทธิของพี่เลยแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะได้อะไรเขาก็หยิบมาใช้ของของพี่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะงั้นพอเวลาเรามีลูกหลายคนเราก็ต้องเลี้ยงแล้วก็ดูต้องมีกติกาภายในบ้านนะคะจะต้องมีข้อกำหนดอะไรต่างๆแล้วจะต้องให้เด็กทำตามข้อกำหนดนั้นแล้วเขาก็จะอยู่เป็นเด็กดีในสังคมได้นะคะแล้วก็จะไม่มีปัญหาในการเข้าสังคม